อ่านพร้อมกัน
ส่วนละอองน้ำค้างไม่ใช่หยาดน้ำฟ้าเพราะไม่ได้ตกลงมาจากบรรยากาศ
ทราบหรือยังสมภพ อ่าทราบแล้วไม่ใช่หยาดน้ำฟ้าเพราะอะไรตกมาจากบรรยากาศไหม
ไม่ครับ
ไม่นะคะนั่นก็คือทั้งหมดในเรื่องของหิมะแล้วก็ลูกเห็บนะคะเอาดูกิจกรรม กิจกรรมนะคะอยู่ในแบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์ลูกเห็บและหิมะเป็นอย่างไร อ่าดูพร้อมๆกันลูกเห็บหิมะเป็นยังไง หน้าเท่าไหร่คะ
สาม
อ่าเปิดเลยหน้าสี่สิบสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้คำสั่งเขาให้ทำอะไรคะในแบบบันทึกกิจกรรมเขาให้ทำอะไรคะอ่านพร้อมกันค่ะ
จากการสืบค้นข้อมูลการเกิดลูกเห็บและหิมะเขียนแผนภาพแสดงการเกิดลูกเห็บและหิมะได้ดังนี้
อืมรู้หรือยังหิมะเกิดขึ้นได้ยังไงคุณครูสอนไปแล้วใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ลูกเห็บเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมคะพอจะวาดภาพได้ไหมคะ วาดภาพการเกิดได้หรือไม่ได้ อ่าวาดยังไง ลูกเห็บก่อนลูกเห็บเกิดในเมฆอะไร
คิว
เมฆอะไร
คิวคิมูลิมเอ้ยคิมูลิมบัส
อ้าว อ้าว คิวโมลิมอะไรลิม
คิมูคิมูโลนิมบัส
ขออีกครั้งค่ะเมฆอะไรนะ
คิมูโลนิมบัส
ครูได้ยินแต่มูมูมูอ๋อ
นิมบัส
อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพพร้อมกันนะคะให้ดูภาพพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนจะต้องวาดทั้งลูกการเกิดลูกเห็บแล้วก็การเกิดหิมะลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมใช่หรือไม่ ใช่นะคะกี่ภาพคะ สองภาพแต่ตอนนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวจะให้วาดนะคะตอนนี้ให้ดูก่อนพร้อมยังคะ อ้าวนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่หรือยังเดี๋ยวหายเดี๋ยวหน้านั้นหายนะคะไม่มีคะแนนนะเขียนด้วยนะคะ
หมดแล้ว
ใครเขียนแล้วก็วางปากกาคุณครูจะได้ทราบว่านักเรียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมนะคะที่จะฟัง ตรงนี้ต้องเข้าใจพร้อมกันเดี๋ยว นักเรียนบางคน นึกไม่ออกนะคะแล้วก็จะเข้าใจผิด อ่ะดูพร้อมกันนะคะต้นทางและปลายทางอันนี้ที่คุณครูเอาภาพขึ้นให้ดูเนี่ยเมฆอะไรคะ
คิวมูโลนิมบัส
คิวมูโลนิมบัสนะคะถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เกิดขึ้นได้จากอะไร
ไอ้น้
อ่าไอน้ำเช่นกันนะคะลอยขึ้นไปกระทบกับอากาศที่เย็นกว่านะคะไปพบอากาศที่เย็นกว่าหรืออากาศเย็นนั่นเองนะคะ พอไปเจอกับอากาศเย็นแล้วเป็นยังไงคะ เป็นยังไงต่อ ยังไม่ต้องวาดนะ
เกิดการควบแน่น
อะไรคะ
เกิดการควบแน่น
เกิดการควบแน่นเป็นอะไร ไปเป็นอะไร การควบแน่นอะไรคะไอน้ำลอยสู่ขึ้นไป เจออากาศหรือกระทบอากาศที่เย็นกว่า เกิดการควบแน่นเป็น
ฝ้าขาว
อ่าฝ้าขาวนี่เขาเรียกว่าอะไร เป็นอะไรคะที่นักเรียนเดินไปที่ท่ามกลางสายหมอกแล้วเปียกอะ <laughs> หมอกอ่าอะไรละอองน้ำนะคะละอองน้ำ อ่า ไปกระทบอากาศที่เย็นนะคะเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆละอองน้ำเล็กๆเหล่านั้นเมื่อรวมตัวกันนะคะรวมตัวกันกับฝุ่นในอากาศนะคะกลายเป็นก้อน
เมฆ
เมฆเมฆอะไรคะเมฆอันนี้เมฆแต่เมฆอันนี้เป็นเมฆคือมูโลนิมบัสนะคะแล้วก็จะกลายเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าหยดน้ำอันนี้เนี่ยเป็นหยดน้ำที่อยู่ในคิวมูโลนิมบัสใช่ไหมคะและเมฆชนิดนี้จะเกิดขึ้นใน ในอะไรคะ ปกติไหมในสภาพปกติไหม
ไม่ครับ
ในสภาพที่เกิดอะไรพายุฝนฟ้าคะนองถามว่าถ้าเกิดพายุเนี่ยมีลมไหมคะ
มี
มีนะคะเพราะฉะนั้นหยดน้ำอย่างนี้นะคะจากหยดน้ำอย่างนี้ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งเพราะเมฆชนิดนี้เป็นเมฆที่เย็นนะคะหยดน้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็ถูกพายุพัด วนขึ้นลงในเมฆ คิวมูโลนิมบัสนี้นะคะแล้วก็พอกตัวเป็นก้อนน้ำแข็ง เป็นก้อนน้ำแข็งพัดขึ้นพัดลมพัดพัดไปพัดมาจนพอกตัวเป็นชั้นๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ งงไหม
ไม่
งงไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่งงอยู่สองคนที่เหลืองงหมดหรือเปล่า นะคะเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะแล้วก็ถูกพัดวนไปวนมาเพราะว่า จะเกิดเมฆชนิดจะเกิดขึ้นในช่วงพายุฝนฟ้าคะนองใช่ไหมคะใช่ไหมคะเมฆนี้ขึ้นปุ๊บก็คือเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถูกลมพัดวนไป เรื่อยๆจึงกลายเป็นอะไรคะพอกน้ำแข็งไปเรื่อยๆจนกลายเป็น
ลูกเห็บ
อ่าลูกเห็บนั่นเองนะคะกลายเป็นลูกเห็บนั่นเองแล้วก็ตกลงมาสู่พื้น
โลก
โลกนะคะสู่พื้นโลกนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่เป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ใช่หรือไม่ใช่อ่าพอจะเข้าใจไหมคะก็คือ หยดน้ำที่มีขนาดเย็นนะคะที่กลายเป็นน้ำแข็งใน เมฆคิวมูลัสนะคะแล้วก็ถูกลมพายุพัด
โลกคิวมูโลนิมบัส
อ่าอ่าคิวมูโลนิมบัสนะคะแล้วก็ถูกลมพายุพัดวนไปวนมาจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะเป็นชั้นๆจนที่มีขนาดเล็กก็กลายเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตกลงมาสู่บัน อ่าสู่ไหนสู่พื้นโลกนั่นเองทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ลูกเห็บ
ลูกเห็บ พอจะเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
อ่าวาดรูปนี้ลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ ถามว่าในเมฆนี่มีมีละอองน้ำไหมคะในเมฆเนี่ยจะมีละอองน้ำไหม มีมีหยดน้ำไหมคะมีเพราะนั้นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่อยู่ในเมฆคิวมูลคิวมูโลนิมบัสเนี่ยนะคะ หยดน้ำที่มีขนาดใหญ่เนี่ยแทนที่มันจะตกลงมาเป็นฝนธรรมดาใช่ไหมเหมือนเมฆทั่วไปนะคะแต่อันนี้มันมีพายุฝนฟ้าคะนองมาด้วยถูกลมพัดขึ้นพัดลง นะคะเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งจากเล็กๆก็พอกตัวเป็นชั้นๆมากขึ้น ก็ขนาดใหญ่ขึ้นจึงตกสู่พื้นโลกนั่นเอง แสดงว่าในเมฆคิวมูโลนิมบัสนี่ต้องเย็นจัดเลยนะใช่ไหมจากหยดน้ำธรรมดาที่เป็นของเหลวเนี่ยเป็นอะไรเลย เป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหมคะก็ต้องเย็นจัดจริงๆในเมฆคิวมูโลนิมบัส เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว
นักเรียนเผื่อพื้นที่เอาไว้วาดการเกิดอะไรนะหิมะด้วยนะคะ
ถึงแล้วด้วยนั่นแหละ
ใครที่เรียบร้อยแล้วระหว่างรอเพื่อนก็ระบายสีไปด้วยได้เลยค่ะ เขียนด้วยนะว่าการเกิดอะไรคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าการเกิดอะไร
การเกิดลูกเห็บ
อ่า เขียนด้วยว่าเป็นการเกิดลูกเห็บนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไม่ เดี๋ยวจะไม่ทราบนะ นักเรียนอ่านก็เหมือนกัน เวลานักเรียนสอบนะคะ แบบบันทึกกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วก็มีสรุปอยู่ตรงท้ายกิจกรรม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยนักเรียนได้มากเลยนะคะ เรียบร้อยไหมคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยไหมคะ ยัง ทีนี้เนี่ย นักเรียนก็ต้องเขียนไป แล้วก็ทำความเข้าใจไปว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะถ้านักเรียนดูแต่ของครูอย่างเดียว เขียนตามคุณครูอย่างเดียวโดยไม่คิดตามขั้นลำดับตอนเนี่ย นักเรียนจะเข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจ ใช้ความจำอย่างเดียวไม่ได้ จำได้ไม่หมดหรอกค่ะ นักเรียนต้องมีความเข้าใจด้วย ถ้าคนที่มีความเข้าใจนำเนี่ย จะเขียนได้แบบรวดเร็วนะคะ มีบางคนเรียบร้อยแล้ว เวลาเขียนตัวหนังสือใช้อะไรคะ ใช้ปากกานะนะคะ ใช้ปากกาเขียนนะคะ เวลาเขียนตัวหนังสือ เพราะถ้าดินสอเขียนแล้วนักเรียนระบายสีเนี่ยจะเห็นชัดไหมคะ อ่า จะเห็นไม่ค่อยชัด เพราะนั้นใช้ปากกาในการเขียนตัวหนังสือ เดี๋ยวเวลาสรุปผลกิจกรรมให้ดูจากรูปนี่แหละแล้วก็สรุปเดี๋ยวดูซิแต่ละคนสรุปได้ไหม เรียบร้อยนะคะ ผ่านแล้วนะ ใช้หลักความเข้าใจของตัวเองวาดด้วยนะคะ ผ่านได้ยัง
ได้แล้วครับ